ดำบ่ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มันได้ตาเหลือกบ่
โน่นโน่นดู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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ
ข่อยก็ว่าคือกันนั่นล่ะ
มาอีกแล้วค่ะเห็นพ่อกินหญ้าเห็นพ่อกินหญ้า
แต่ว่าอยากได้ โอ้เกือบมันอยากได้สร้างงานเนาะ
นู่นนู่นนู่นอ่ะดึงโซ่ลงดึงโซ่ลง ดึงโซ่ลงแล้วว่ามันถึงหัวเจ้าของเด้อ
จะเอาเรื่องเลย มุ่นวิ่งจริงมันมียุบเลยเนาะ ถ้ายุบเขาสูง
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
ทองทองทองตาทอง ตาเรื่องมา
ดูดูดู ดูว่าทำอะไรกันดู ไม่ยอมกินค่ะไม่ยอมกิน พอถือต้นสับปะรดมาไม่ยอมกินให้พี่ทองกิน เราจะไปแย่งกับเขาคาปากเลยโน่นโน่น แล้วให้กินแล้วไม่กิน เอาพี่ทองเอาดาวเรืองไปโรงเรียนไปหา จันเจ้าก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูจันเจ้า ดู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 บอกว่าไปหาจันเจ้าจะหันไปแล้ว ไปพี่ทองไปไปหาจันเจ้าไปลูกไป ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คิดถึงแล้วคิดถึงแล้ว มาเลยครับมาแล้วแพ็คคู่มาเลยวันนี้ เพราะว่าไม่ได้เดินแพ็คคู่อย่างนี้มานานแล้ว มาแล้วมาแล้วจำเอาจำเอาแล้ว โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นหลับอะไรตื่นเร็วแถรู้ว่าพ่อเขาจะมาเดี๋ยวนะ ดูดูดูจับเอาจับเอาแล้วรีบแล้วรีบแล้ว รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว มันมันสิเฝ้ากลับไปหาตาจันเจ้าบ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นพ่อเข้ามาดูดูดูค่ะดู ดูเห็นพ่อมา เห็นพ่อมา อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นนู่นวิ่งรับแล้ววิ่งรับแล้วอุ้ย อุ้ยวิ่งรับแล้ว วิ่งรับแล้ววิ่งรับแล้ว โอ้วิ่งรับพ่อเลย
บอกกินยาของเขาจกน้ำเขาอยู่
พี่นางพี่นางสวัสดีพี่นางเขาบางที
เออ ดูดูดูเขาไปทักทาย
นั่นนั่นกระจกแล้วกระจกแล้ว
ดูดูไปทักทายพ่อดู ทักทายพ่อเขาเออเอาไว้พ่อหายไปใส่มาหลายมือเท่ เออเสียงเสียง
อี
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย อีพ่อมาแล้วสิ
เออ
ไปหาโต๊ะก่อนไปหาหมอนกันก่อน
หาบอกกันก่อน
อี อีพ่อมาแล้วคือว่าเขามาหานางแน่
เราเรื่องไปมาเอง
โอ้ยมากับมา
เอ้ยคุณเข้าไปแล้ว นั่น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 
โอ้ยบังบังพุ่นพุ่น พุ่น
ไม่เขามาหา
เออพุ่น
โอ้ย
บ่ได้
โอ้ย
สนใจผู้ใดเลยฝ้าวแห้งพุ่น
ไม่ใช่พันเขาไม่ใช่ไฟเขามาล็อกนี่กันหยัง
โอ้ยเยี่ยวแตกเลยพุ่น
โอ้
เยี่ยวหยอดพอดกระปด
ย
เอาเข้าไปที่ล่ะ เจ้าอย่าฝ้าวอย่าใส่หัวอย่าใส่หัวดอกแดกดอกแดกออกมาก่อนเจ้า
โอ้ไปยังไง
พี่ไปหลายวันพอไงท้องมา
โอ้ยคนขั้นไปว่ะ
พี่ไปหลายวันพอไงท้องน้ำนมมันสิหาย
ยายทองก็ได้กางเกงหญิงมาฝากอีกยายทอง
เฮ้ยพูนเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ย
พอไงท้องน้ำนมมันสิหาย
ออกมาลูกออกมาออกมาให้พ่อเข้าไปแล้วนั่นเขาก้าวขาเข้าไปแล้วนั่นออกมาเร็ว เออ
อ่า
อุ้ยลูกเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปทางไหน
นั่นแน่นั่น
ไปจักเครื่องพญายทองเลยเด้อ
มันไปโอ้
เขาตัดออกแล้วมา
อ่า ต้นยามันอีกนิดหน่อย
เออนี่โยนทั้งปีแล้ว
บอกไอ้ท้องนี่ก็จะดาวเรื่อง
เดี๋ยวขอถึงนอนให้เดี๋ยวขอถึงนอนให้
ทองถอยลูกถอยถอย
นี่นี่นี่มานี่มานี่
ถอยเจ้าถอยเฮ้ยบุญปุ่นปุ่นหยาดหยาดหยาดน้ำพอปุ่น หยาดน้ำพอ
จะดาวเรื่องนี่
แป้งมัดเดียวก็เด้อแป้งใส่เด้อ แป้งมัดเดียวก็เด้อแป้งใส่เด้อ
เขาจะมาทางนี้
อืม
เขาก็กลัวมาทางนี้คือกันตัว โอ้ยข่อยกับบ่มีหมองสิอยู่ดีเด้า
ไปมันถูกตัว
เขาก็ดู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  ดูเขามาอ้อนพ่อเขามาอ้อนพ่อ
มันยังแจกแต่ว่ามีความบอก
เพราะว่า
เดี๋ยว
อีพ่อหายไปใส่มาหลายมือแท้กินฮอดนางบ่ นางกินฮอดอีพ่อดิ เออเออ เออเอากินนมกินนมกินนมเอากินนมกินนมกินนม ดูดูดูค่ะดูดู
เอ๊ะ
ถ้าพ่อมาหาทีไรจะไปดูดนมทุกทีถอยถอยถอย ถอยไหม
บลู
ขโมยแล้วค่ะ เอฟ ซี ขโมยแล้วค่ะขโมยกล้วยแล้ว มาถึงก็ขโมยเลยค่ะขโมยเลยไม่แจ้งไม่แจ้ง
ขายบ่หมดจะเที่ย
ลูกชายขโมยกล้วยแล้วค่ะกล้วยยังขายไม่ออกเลย
ดาวเรื่องก็พอดาวเรื่องอีกแล้ว
โอ้ย
เจ้าก็มัดก่อนก็ได้ตัวมัดเอาก่อน
เอาโซ่อยู่หน้าท้องคุณ
นี่ มันจะเพื่ออะไรเป็นหยังปะแก
เนาะเอาเอาเอา
ดูดูดู
เอาเรื่องรับ
ดูค่ะดู อ่ะแย่งแย่งพ่อค่ะแย่งพ่ออู้
เอาไป
พ่อหนูขอกินน้ำเน่ นู่นนู่นนู่น นู่นไปแล้วไปแล้วจะไปไหนเอ้า
ไม่แป้งเอาอันนี้ไหน
จะไปไหนเอ้าเอาไปหาปูค่ะไปหาปูปูเรียกไปแล้วนู่น นู่นนู่น ปูเรียกพ่อทองแต่จันเจ้าเดินไปเลย
นี่ นี่เอาให้กินจะสี่วะเนาะ
มากินมา
นะแป้งนะเออ อ่าทองสิกินหมดอีก
ลูกลูกกับลูก
อ่ะลูกกับลูกพ่อมากกับว่าไปใส่เลยไปนอนไปลูกไป
มานอน
มานอน
ตาแจ้งจังปางเลย
เมื่อเมื่อกี้เห็นนอนอยู่เอง
ตาแจ้งจังปางปานนี้สมาสินอน
เบิ้งเบิ้ง
พูนพูน
บายบายไปถามข่าว
พูนเออ
ถามเขาถามถามเขาพอได้ติดมาหลายบ่พอใจของหนูอยู่ใส่
บอกว่าบ่ซื้อซื้อกระโปรงเหียนมานั่งให้นั่งบ่
ซื้อมาบ่ล่ะ
นางบอกเอากระโปรงเหียนเนาะเจ้าเนาะ
เอาเกงขาบานดิ
แมน
นั่งเอากางเกงในขาบาน
โอ้พันว่ะบ่ได้ดอกเด้อ
อ่าถามพ่อกอดพ่อแล้วกอดพ่อ
เฮ้ย
เสียงเอาเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
เสียง นี่
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
มันเขาก็หัวพ่อเขาเนาะแปลกเนาะ
ขอเสียงหน่อย พูด เนี่ยโอ้ไปลักหญ้าเพิ่น
อ่าแซ่บ อ่า
ไปลอยเอาหญ้าพ่อไปแล้ว
เป็นยังไงพ่อใหญ่ต้อง มา
อ่ะถอยถอยถอย
เอาพ่อเจ้ามา คอยถามซื่อ
เขามากินหา
ถอย สู้ฝรั่งบ่ได้เลยอย่าไพ่นี่
ฮะ
สุกพลังน้อยบ่ได้ติ
สู้เด็กน้อยฝรั่งบ่ได้เลยเจ้านี่
โอ้ยคอยสู่พลังเล็กน้อยบ่ได้หรอกคอยก็คอยตาขาว ตาขาวหมดเฮือนเฮือนคอย
ข่อยก็ย่านคือกันแหล้วบ่คือเจ้าดอก
คอยบอกกล้าเพื่อมันสิตาดำบ่ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มันสิตาเหลือกบ่
โน่นโน่นดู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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ
ข่อยก็ว่าคือกันนั่นล่ะ
มาอีกแล้วค่ะเห็นพ่อกินหญ้าเห็นพ่อกินหญ้า
แต่ว่าอยากได้ โอ้เกือบมันอยากได้ทางหน้าเนาะ
นู่นนู่นนู่นอ่ะดึงโซ่ลงดึงโซ่ลง ดึงโซ่ลงแล้วว่ามันถึงหัวเจ้าของเด้อ
ดาวเรื่องเลย มุ่นวิ่งจริงมันมียุบเลยเนาะ ถ้ายุเขาสูงไอ้พิมพ์คอยที่หวนเกียร์ตกปัก
โอ้ยพ่อก็บ่สนใจเลย
เขาบางมากเขาบอกมาผู้สาวเตี้ย
อีพ่อก็บ่สนใจกินแต่หญ้าอย่างเดียว
กระโพด แล้วพละแล้วให้ครูบากินน้ำให้เด้อ
ถอยถอย ถอย ถอยถอยไปหาเจ้าไปหาเจ้า
ฟังเสียงเล็กน้อยมันก็
เอาสิมากินนมหยังมองนี้นมพอบ่มีมีแต่เหนียงละมองหันนั่น <laughs> มีมีแต่เหนียงมีแต่เหนียง
เออไปในท้อง
ขอยางมันก็ยางนำ
มันจะมาหลอก
อ่ะไปบอกแม่แป้งไปบอกแม่แป้งไงไป
แน่แน่
ถอยถอย ถอย
สินอนก็บ่นอน
นอนจากได้กำลังสินอนพอกับมาเนาะ เจ้าก็คิดฮอดพอแล้วเจ้าว่า อีพ่อหายไปหลายมือโพด ปุ่นเอากอดง่าพ่อไว้กอดง่าพ่อไว้ คือฝรั่งหน่อยนะไว้
กอดง่ายจะได้คนจะกินนมบอกนะ มันไม่หิวน้ำมาสิ
เออตั้งแต่เช้าฮะบ่ฮะ
ให้กินเทื่อนึงแล้วโดนเติบแล้ว
บ่ ให้กินวังนึงแล้วก็แล้ว ไปกินนมอีกแล้วค่ะถ้าว่าพ่อมาบ่ได้กินนมบ่แล้วค่ะบ่แล้วบ่แล้ว บ่แล้วต้องได้กินนมพ่อ
เนี่ยมากกับพ่อดีเกที่สาว
พูนพูนนมพ่อบ่ได้อยู่หมองหานเบิ่งพุ่นดูดแหม
น้ำบ้านเขาก็ใคร
เขามีปั๊มเนาะ
เอาไปไปไปถามปูไปถามปูไป ไปถามปูยางน้ำปูไว้ไปถามปูเบิ้ง พูดนะไปผูกไว้ต่อพุ่นท่าน
เอามามามา
กินน้ำกินน้ำ
เอาไปอ้อมกี่บอยมอสู้อยู่
มันห่อนเนาะ
หิวน้ำตีหิวน้ำตี โยหิวน้ำ เอออาบอาบเออ
เอาไปเด้อ
เสบแห้งเสบแห้งเอาหดเลย
เอาคนน้ำบอลน่ะ
โอ้ไปส้นปูไปส้นปูโอ๊ย
กระพด
นึกว่าสิไปอาบน้ำให้ปู
ไปแล้วติ
ไปยังเนี่ย
เจ้าเอาให้แป้งนะ
ถ้าแต่ผูกขามันเลย
นึกว่าสิไปอาบน้ำให้ปูตัว เอามาพี่มาพี่มาพี่
นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไอเย็นเข้าแน่
เอามาเล่นน้ำมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำก่อนโอ้ยยานน้ำ โอ้ ลูกแม่แป้งตัวนี้ เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยกินนมกะกะเลยได้น่ะ
เอาอีกแล้วพุ่นพุ่นพุ่นทายกขา ทากินนม
กับพ่อเขาเนาะ
ทากินนมพอกับทากินนมพอ
มาใช้
เออ ถอยถอยอันนี้ก็สิมาเล่นคือกันได้นี่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักทองคำไม่น้อยแต่ขอให้รักนานๆฝากทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ